ทุกๆคนที่มาจากเรือเหล่านั้นไม่มีใครเท้าแตะดินสักคนเลยครับ สวัสดีวัยรุ่นทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมแอปออม และวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในรายการประจำสัปดาห์แบบนี้กับหลอนสุดสัปดาห์ EP ที่ 97 แล้วครับผม และสำหรับหลอนสุดสัปดาห์ในสัปดาห์นี้นะครับเราก็มีอะไรจะสารภาพคุณผู้ชมเหมือนเดิมเหมือนกับ 4-5 EP ที่ผ่านมานั่นก็คือก็ไม่รู้จะทำอะไรอีกแล้วอ่ะ <laughs> ทีเนี้ยฉันก็เลยแบบไปนั่งอ่านคอมเมนต์มาเว้ยพวกแกปรากฏว่ามันได้มีคอมเมนต์หนึ่งอะเตะตาแบบโพะขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยว่าแบบน่าสนใจน่าหยิบมาทำมากพี่เอฟช่วยทำหน่อยได้ไหมผมก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้ค่อนข้างน่าสนใจเช่นกันและเรื่องนี้มันเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ติด top 5 สถานที่ที่หลอนที่สุดในประเทศไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันด้วยโดยสถานที่นั้นเนี่ยนั่นก็คือเกาะผีสิงแห่งจังหวัดชลบุรีหรือเกาะขามน้อยนั่นเองครับคือถ้าเกิดว่าพูดชื่อเกาะขามน้อยเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่คุ้นหูแล้วก็ไม่เคยได้ยินแต่ถ้าเราบอกว่าเป็นเกาะบริวารหรือว่าเป็นเกาะเล็กเกาะน้อยที่อยู่ใกล้ๆกับเกาะสีชังและเขาว่ากันว่าเป็นเกาะผีสิงเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนคงอ๋อขึ้นมาทันทีแน่นอนครับคือสำหรับประวัติของเกาะขามเบื้องต้นที่ผมไปหามาในตอนแรกเนี่ยคือเขาบอกว่าชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยเขามีความเชื่อคือเกาะขามแห่งเนี้ยมันคือเกาะผีสิงที่มีมาแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2ว่ากันว่ามีการเสียชีวิตมีการฝังศพในสถานที่นี้อยู่เยอะแยะมากมายบางทีเนี่ยชาวบ้านขับเรือผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นคนเนี่ยเล่นน้ำอยู่บนเกาะบ้างหรือบางทีเห็นคนโบกไม้โบกมือเรียกให้เข้าไปในเกาะก็มีแต่ว่าเกาะที่ผมพูดถึงตรงเนี้ยมันเป็นเกาะร้างครับฉะนั้นแล้วสิ่งที่ชาวบ้านเห็นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่เขาก็หาคำตอบไม่ได้และที่สำคัญคือข้อมูลที่ผมได้มาอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาได้บอกไว้ว่าเคยมีเหตุการณ์รุนแรงถึงขั้นที่ว่าได้มีคนไปลองของในสถานที่นั้นและถูกวิญญาณเฮี้ยนเหล่านั้นหลอกหลอนและทำให้เกิดอุบัติเหตุถึงขั้นที่ว่าทำให้เกิดการบาดเจ็บสาหัสเลยก็ว่าได้ครับเอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการรอช้าน่าสนใจขนาดนี้ก่อนที่จะไปเข้าคลิปกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยและอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ถึง 40,000 ไลค์เหมือนเดิมครับผมเอ้ยช่วยกันหน่อยนะจ๊ะ active ช่องกันหน่อยอ่ะกดไปเถอะไม่มีปัญหาหรอก <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับ สำหรับเรื่องราวของเกาะขามน้อยหรือเกาะผีสิงที่อยู่ในจังหวัดชลบุรีข้างเกาะสีชังเนี่ยตามประวัติที่ผมไปค้นมานะครับเขาได้บอกไว้ว่าเกาะขามน้อยแห่งนี้นะครับเป็นหนึ่งในเกาะเล็กๆที่เป็นเกาะบริวารของเกาะสีชังตั้งอยู่ทิศตะวันตกของแสมสารและอยู่ห่างจากอำเภอสัตหีบเนี่ยประมาณ9กิโลเมตรโดยเกาะแห่งนี้เนี่ยมีรูปร่างคล้ายๆกับตัว H มีหาดทรายทางทิศใต้กับทางทิศเหนือสภาพแวดล้อมบนเกาะเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากใช้คำว่าเป็นเพียงไม่กี่เกาะในประเทศไทยที่มีสภาพธรรมชาติเนี่ยสมบูรณ์ติดอันดับต้นๆของประเทศเลยก็ว่าได้แต่ในขณะที่สภาพธรรมชาติสมบูรณ์ขนาดนี้มันมีหลายๆคนตั้งคำถามว่าเอ้า แล้วทำไมสถานที่แห่งนี้ถึงไม่ถูกทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทำไมโรงแรมทำไมธุรกิจต่างๆถึงไม่มาลงที่เกาะนี้กันล่ะตรงเนี้ยตามข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยมันมีหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆที่เขาบอกไว้นั่นก็คือจริงๆแล้วเกาะขามน้อยแห่งนี้มีประวัติเป็นที่ฝังศพของทหารอเมริกันในสมัยสงครามโลกครั้งที่2ครับโดยข้อมูลตรงนี้นะครับเขาได้บอกไว้ว่าในสมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยได้มีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่ทหารสหรัฐอเมริกาได้บุกเข้ามาในประเทศไทยและค้นหาพื้นที่ทำเลที่เหมาะแก่การตั้งถิ่นฐานปรากฏว่าในขณะที่เขาค้นหาอยู่เนี่ยเขาได้ไปเจอกับเกาะเกาะหนึ่งใกล้เกาะสีชังนั่นก็คือเกาะขามน้อยนั่นเองซึ่งเกาะนี้เนี่ยมีทำเลที่ค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่ามันมีพื้นที่ที่สามารถจอดเรือสามารถเทียบเรือได้และมีธรรมชาติที่ค่อนข้างสมบูรณ์มากทางทหารสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจได้เลือกสถานที่นี้ในการตั้งถิ่นฐานในยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่2นั่นเองแต่ต้องขอบอกตรงๆว่าในยุคนั้นเนี่ยมันเป็นยุคที่โรคระบาดเนี่ยค่อนข้างที่จะแพร่หลายมากและในตอนนั้นเนี่ยโรคที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยนั่นก็คือโรคไข้ป่าซึ่งโรคไข้ป่าตรงเนี้ยมันดันแจ็คพอตระบาดในพื้นที่ของเกาะขามน้อยเลยทำให้คนหลายๆคนเนี่ยทั้งคนงานทั้งทหารสหรัฐอเมริกาต้องติดเชื้อกันเป็นจำนวนมากว่ากันว่าการติดเชื้อครั้งนั้นเนี่ยมีคนติดเชื้อเป็นหลักพันคนเลยและมีคนเสียชีวิตเนี่ยหลักร้อยคนหรืออาจจะถึงหลักพันคนเลยทีเดียวและแน่นอนครับว่าเมื่อมีคนเสียชีวิตเนี่ยยังไงก็ต้องมีการกำจัดศพหรือมีการฝังศพตามกระบวนการไปแต่ในณขณะนั้นเองเนี่ยต้องขอบอกตรงๆคือเกาะขามน้อยมันเป็นเกาะที่ค่อนข้างเล็กมากๆและพื้นที่ในการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมันก็มีไม่ค่อยเยอะเขาก็เลยคิดหาวิธีที่จะกำจัดศพให้ safety ที่สุดทั้งเรื่องของการกำจัดและเรื่องของความปลอดภัยในการจำกัดโรคระบาดเขาก็เลยได้ทำการขุดหลุมและฝังศพเหล่านั้นเข้าไปในตัวเกาะแห่งนั้นทั้งเกาะเลยครับและในยุคปัจจุบัน 10-20 ปีที่ผ่านมาก็มีการนำศพของเกาะใกล้เคียงเขาก็เอาศพเหล่านั้นมาฝังไว้ที่เกาะขามน้อยแห่งนี้รวมถึงศพตามคดีต่างๆไม่ว่าจะเป็นคดีฆาตกรรมคดีข่มขืนหรือแม้แต่คดีอื่นๆที่มีการเสียชีวิตเนี่ยเขาก็นำมาไว้ที่เกาะแห่งนี้ทั้งหมดเลยเลยทำให้เกาะแห่งนี้เนี่ยถูกชาวบ้านในละแวกนั้นตั้งฉายาว่าเป็นเกาะผีสิงหรือเกาะที่มีความเฮี้ยนที่สุดในประเทศไทยนั่นเองครับและตรงนี้นะครับก็คือข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับเกาะสีชังและความเป็นมาซึ่งตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปคือมันก็เป็นเพียงแค่ตำนานเป็นแค่เรื่องเล่าเขาก็ยังไม่มีใครพบเจอจริงๆหรือว่าไม่มีใครเจอผีตามบริเวณรอบเกาะขามแต่อยู่ดีๆวันหนึ่งครับได้มีชาวบ้านเนี่ยเขาอ้างกันว่าได้มีหลายๆครั้งที่เขาขับเรือผ่านบริเวณเกาะขามเนี่ยอยู่ดีๆเขาได้เห็นคนเล่นน้ำอยู่บนเกาะหรือบางทีเนี่ยมีคนเนี่ยโบกไม้โบกมือเรียกเขาเข้าไปในเกาะก็มีเช่นกันหรือบางทีเนี่ยหนักที่สุดเลยถึงขั้นที่ว่าเคยมีโลงศพเนี่ยเข้ามากระแทกที่เรือของเขาและเขาเห็นว่าโลงศพเหล่านั้นลอยมาจากเกาะขามน้อยก็มีมาแล้วครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับขนลุกเป็นเม็ดเลยหลังๆมาเล่าเรื่องแล้วขนลุกขอประทานอภัยจริงๆนะครับตอนนี้เวลาก็เที่ยงคืน20มันก็จะดุๆหน่อยนะครับผมโอเคขออนุญาตต่อนะครับซึ่งเหตุการณ์ประหลาดๆตรงนี้นะครับก็มีชาวบ้านหลายๆคนเนี่ยเจอกันเยอะแยะมากมายและหลายรอบมากมันเลยทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยไม่กล้าเข้ามาใกล้เกาะนี้แต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยมันได้มีเหตุการณ์ที่รุนแรงกว่านั้นและเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยทำให้คนบาดเจ็บเกือบถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็ว่าได้โดยเหตุการณ์นั้นเนี่ยนั่นก็คือเหตุการณ์ที่ได้มีดารานายแบบท่านหนึ่งเข้ามาถ่ายแบบที่เกาะขามน้อยแห่งนี้ครับโดยข้อมูลคำบอกเล่าตรงนี้เนี่ยเขาได้บอกไว้ว่ามันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ได้มีดาราเนี่ยเขามีงานถ่ายแบบถ่ายรูปที่บริเวณเกาะแถวนี้แต่ปรากฏว่าเขาเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุเลยทำให้เขาออกจากที่พักค่อนข้างช้าและเลยเวลาที่ถ่ายทำไปเลยทำให้เกาะที่เขาล็อกไว้จะไปถ่ายแบบในตอนแรกเนี่ยมีชาวต่างชาติมีนักท่องเที่ยวมาเป็นจำนวนมากเขาก็ไม่สามารถทำงานได้ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเขาก็มองซ้ายมองขวาเหลือไปเห็นอยู่เกาะเกาะหนึ่งครับที่มีสภาพแวดล้อมเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจและน่าถ่ายรูปเขาก็เลยคุยกับทางคนขับเรือว่าเนี่ยเราขอไปถ่ายรูปในเกาะแห่งนี้ได้ไหมซึ่งชาวบ้านที่เป็นคนขับเรือได้เห็นว่าดาราคนนี้ได้ชี้ไปที่เกาะนั้นเขาก็รีบปฏิเสธอย่างทันทีและบอกว่าไปถ่ายที่เกาะอื่นกันดีกว่าดาราคนนั้นเนี่ยหลังจากที่ได้คำตอบไปเขาก็งงว่าทำไมเขาถึงปฏิเสธและเขาก็ไม่ได้ให้เหตุผลด้วยว่าทำไมถึงไม่อยากไปที่เกาะนั้นแต่ดาราคนนั้นเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะไปเกาะนั้นอยู่ดีก็เลยได้ทำการตกลงกับทางชาวบ้านว่าเราจะให้ค่าน้ำมันเพิ่มแต่ช่วยพาเราไปที่เกาะนั้นทีชาวบ้านเนี่ยเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรแต่เขามีข้อตกลงหนึ่งอย่างนั่นก็คือถ้าคุณจะไปถ่ายทำที่เกาะแห่งนี้เราจะต้องออกจากเกาะแห่งนี้ก่อน 6 โมงเย็นครับซึ่งในณขณะนั้นเองดารานายแบบคนนั้นเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะเขาคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยยิ่งทะเลตอนดึกคลื่นก็ยิ่งสูงคลื่นก็ยิ่งแรงฉะนั้นแล้วเขาก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องนี้ซะมากกว่าเขาก็ตอบตกลงไปหลังจากนั้นนะครับกลุ่มดาราและทีมงานเนี่ยเขาก็ได้แล่นเรือเข้าไปที่เกาะขามน้อยปรากฏว่าสิ่งที่เขาเห็นอย่างแรกบนเกาะขามน้อยนั่นก็คือเขาเนี่ยได้เห็นศาลพระภูมิอยู่บนยอดเขาเกาะขามน้อยซึ่งตรงเนี้ยตามที่คุยกับชาวบ้านไปคือเกาะแห่งเนี้ยมันคือเกาะร้างแต่ทำไมถึงมีศาลพระภูมิอยู่บนยอดเขาตรงนี้เลยเป็นจุดเริ่มต้นของความสงสัยและความเฮี้ยนของเรื่องนี้นั่นเองซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเขาก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาเนี่ยต้องถ่ายแบบแล้วก็ต้องทำงานแล้วก็เลยขึ้นเกาะไปแล้วก็ไปจัดเตรียมสถานที่และทำการถ่ายแบบปรากฏว่าในช่วงแรกที่เข้าไปเขาก็ถ่ายแบบตามปกติไปไม่ได้มีอะไรมากมายจนถึงเวลาช่วงหลังในช่วงเย็นๆเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าอยากจะย้าย location ไปถ่ายในพื้นที่หลังหาดเขาก็เลยได้คุยกับทีมงานว่างั้นเดี๋ยวเราไปถ่ายพื้นที่หลังหาดกันปรากฏว่าหลังจากที่ย้ายไปที่หลังหาดเนี่ยเขาได้ไปเตะตาเห็นว่ามันได้มีปะการังที่สวยงามอยู่หลายจุดเขาก็เลยได้หยิบเนี่ยมาเป็น prop มาเป็นฉากในการถ่ายแบบแต่อยู่ดีๆก็ไม่รู้มีอะไรดลใจเขาทำให้เขารู้สึกว่าปะการังเนี้ยอยากจะเก็บเป็นของตัวเองและอยากจะเก็บกลับไปจังเลยเขาก็เลยได้แอบมุบมิบเก็บปะการังนั้นกลับไปด้วย ในขณะนั้นเองที่เขาถ่ายรูปอยู่บริเวณหลังหาดเนี่ยชาวบ้านคนที่ขับเรือมาส่งเขาเนี่ยเขาก็ขับเรือวนไปวนมาเพื่อที่จะไปส่งของอยู่ดีๆชาวบ้านคนนั้นได้หันมาที่เกาะและหันมาที่บริเวณของดาราคนนั้นพร้อมกับตะโกนใส่ดาราคนนั้นเลยว่ากลับกลับกลับรีบกลับเลยตอนนี้ต้องรีบออกจากเกาะแล้วดาราคนนั้นเนี่ยได้ยินแบบนั้นเขาก็ตกใจเพราะว่าเขาดูนาฬิกาแล้วเนี่ยตามที่ตกลงกันไว้คือ6 โมงเย็นแต่ในณเวลานั้นเนี่ยมันคือ4 โมงเย็นเพียงเท่านั้นซึ่งดาราคนนั้นเขาก็ได้ตะโกนกลับไปว่าทำไมต้องรีบกลับยังไม่ถึงเวลาที่นัดกันไว้เลยชาวบ้านที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบตัดบทและตอบสั้นๆเพียงแค่ว่าถ้าไม่กลับผมจะทิ้งไว้ที่นี่แล้วเจอกันอีกทีตอนเช้าเลยและแน่นอนครับว่าเขาก็ไม่สามารถปฏิเสธได้แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนั้นเขาก็ได้ถ่ายภาพไปเยอะพอสมควรแล้วทั้งหน้าหาดและหลังหาดเขาเลยได้ตัดสินใจขึ้นเรือและกลับไปครับแต่เหตุการณ์แปลกๆมันเริ่มขึ้นจากณตอนนี้แล้วเพราะว่าในขณะที่ทีมงานของเขาและเขาเนี่ยกำลังขึ้นไปที่บนเรือเนี่ยอยู่ดีๆทีมงานคน2คนแรกที่ขึ้นเรือไปเนี่ยเขาได้พลัดตกลงมาจากเรือเองและขาของเขาเนี่ยก็ได้พลาดไปโดนกับใบพัดเรือจนทำให้เกิดบาดแผลฉกรรจ์และรุนแรงมากซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเขาก็ตกใจกันก็รีบอุ้มกันขึ้นเรือแล้วก็ถามกันว่าทำไมอยู่ดีๆถึงเซแล้วล้มตัวลงมาปรากฏว่าสอบถามกันไปสอบถามกันมาคนที่โดนใบพัดเรือบาดขาเนี่ยเขาตอบขึ้นมาว่าเขามีความรู้สึกเหมือนโดนคนผลักให้ตกจากเรือครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้หลายๆคนเนี่ยเกิดความสงสัยมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่ในณขณะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องรีบจัดการแล้วก็รีบกลับที่พักเพราะตอนนั้นได้มีคนบาดเจ็บแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็รีบขึ้นเรือไปแต่เรื่องราวเนี่ยมันยังไม่จบเพียงแค่นั้นเพราะหลังจากที่ขึ้นเรือไปแล้วและออกจากเกาะไปอยู่ดีๆชาวบ้านที่ขับเรือคนนั้นเนี่ยเขาก็ได้หันมาถามกับทีมงานดาราคนนี้ว่าคุณได้หยิบอะไรกลับมาจากเกาะนั้นด้วยหรือเปล่าซึ่งดาราคนนั้นเนี่ยเขาก็ตกใจครับเพราะว่าสิ่งที่เขานำมาด้วยเนี่ยมันคือปะการังที่เขาแอบเอามาและเขาก็ไม่ได้บอกใครเลยและทำไมชาวบ้านคนนั้นถึงรู้ได้ดาราคนนั้นเนี่ยเขาก็เลยสอบถามชาวบ้านกลับไปตรงๆว่าผมถามจริงๆเถอะสถานที่แห่งนี้มีอะไรหรือเปล่าครับชาวบ้านคนนั้นเนี่ยเมื่อได้ยินแบบนั้นเขาก็ได้เล่าประวัติที่ผมเล่าไปตอนแรกมาทั้งหมดและเขายังบอกอีกว่าในตอนนั้นที่เขารีบเร่งให้ออกจากเกาะมาในตอน4 โมงเย็นเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาขับเรือมาแล้วเขาเห็นผู้หญิงยืนอยู่บนยอดเขาและกวักมือเรียกเขาครับและที่สำคัญคือในขณะที่เขาเรียกดาราคนนั้นให้ขึ้นเรือมาเนี่ยเขาก็เห็นผู้หญิงเนี่ยยืนอยู่หลังกองถ่ายแล้วกวักมือเรียกเขาให้เข้าไปหาด้วยครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเลยยิ่งทำให้หลายๆคนเนี่ยขนลุกและกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากดารานักแสดงคนนั้นเนี่ยเขาก็เลยได้ยอมรับกับทางชาวบ้านว่าเขาได้แอบเอาปะการังขึ้นมาก็เลยตัดสินใจยื่นให้กับชาวบ้านคนนั้นแล้วบอกว่ารบกวนช่วยฝากเอาไปเก็บที่เกาะนั้นหน่อยเราไม่กล้ากลับไปแล้วและในเวลาต่อมาหลังจากที่ได้มีการคืนปะการังกันแล้วทีมงานของดาราคนนี้เนี่ยเขาก็ได้กลับขึ้นมาบนเกาะและไปที่โรงพยาบาลหลังจากนั้นเขาก็ได้กลับมาเช็คข้าวของเช็คไฟล์งานเช็คสิ่งต่างๆมากมายแต่ มันก็ได้มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นอีกหลังจากที่คืนทุกสิ่งทุกอย่างจากเกาะนั้นไปแล้วนั่นก็คือไฟล์ภาพทั้งหมดที่เขาถ่ายมาได้มันมีส่วนที่หายไปหมดเลยนั่นก็คือส่วนที่เขาได้ไปถ่ายในขณะที่เขาย้ายไปที่หลังหาดและหยิบปะการังไปนั่นเองครับและตรงนี้นะครับก็คือประสบการณ์ทั้งหมดที่ดาราคนนี้เขาอ้างว่าเขาได้ไปเจอของดีบนเกาะขามน้อยนั่นเองซึ่งตรงนี้ด้วยความสงสัยของผมเนี่ยผมก็อยากจะรู้ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่งผมก็เลยได้ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาเกี่ยวกับประวัติที่มาหรือประสบการณ์ต่างๆที่มีคนได้พบเจอบนเกาะขามน้อยแห่งนี้ปรากฏว่าผมได้ไปเจอข้อมูลที่น่าสนใจมาและเขาบอกว่าเหตุการณ์ตรงนี้ไม่ได้เจอแค่คนเดียวด้วยนั่นก็คือเหตุการณ์ที่กู้ภัยกลุ่มหนึ่งได้ไปค้างบนเกาะขามน้อยแล้วเจอของดีครับโดยเหตุการณ์ตรงนี้นะครับเขาได้เล่าไว้ว่าได้มีอยู่คืนหนึ่งครับที่ทีมงานกู้ภัยกลุ่มหนึ่งเขาได้แล่นเรือไปใกล้เกาะขามน้อยและได้ไปสำรวจบริเวณแถวนั้นแต่ในการสำรวจครั้งนั้นเนี่ยมันได้เกิดเหตุขัดข้องขึ้นนั่นก็คือเรือที่เขาขับมาอยู่ดีๆเกิดอาการเสียโดยที่ไม่มีสาเหตุเลยและในตอนเวลาที่เรือเสียเนี่ยมันเป็นเวลาตอนกลางคืนเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องค้างที่เกาะขามน้อยแห่งนั้นเพื่อให้เวลาผ่านไปจนถึงตอนเช้าก่อนที่เขาจะออกไปซึ่งในวันนั้นเนี่ยหนึ่งในทีมกู้ภัยเขาเล่าว่าตลอดเวลาทั้งคืนที่เขานอนอยู่ใจกลางป่าเนี่ยเขาได้ยินเสียงเหมือนคนเดินเหยียบใบไม้เหยียบดินอยู่ตลอดเวลาและได้ยินเสียงโหยหวนได้ยินเสียงกรีดร้องหรือหนักสุดๆเนี่ยถึงขั้นได้ยินเสียงเพลงงานศพของคนจีนลอยขึ้นมาในหัวและทำให้เขาเนี่ยหลอนพอสมควรเลยซึ่งในตอนแรกเนี่ยเขาคิดว่าเขาน่าจะคิดไปเองก็เลยสอบถามคนอื่นๆปรากฏว่าเสียงที่เขาได้ยินหรือสิ่งต่างๆที่พวกเขาสัมผัสได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เขาคนเดียวที่สัมผัสได้แต่ทุกคนที่ค้างบนเกาะณขณะนั้นรู้สึกตัวทุกคนเลยครับและที่สำคัญไปกว่านั้นคือหลังจากที่เขารู้สึกตัวตรงนี้ได้เนี่ยเขาก็เริ่มตกใจและก็รีบออกจากบริเวณตรงนั้นไปที่บริเวณขอบขอบเกาะปรากฏว่ามันก็ได้เกิดเหตุที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นคือเขาได้เห็นเรือประมาณ 2-3 ลำเนี่ยแล่นเข้ามาในเกาะขามน้อยและได้เห็นคนจำนวนมากเนี่ยแบกโลงศพมาจากเรือเหล่านั้นคล้ายๆกับว่าเป็นพิธีกรรมทางศาสนาของทางจีนและได้มีการแบกโลงศพเหล่านั้นเนี่ยเข้าไปที่ในตัวป่าแต่ในการแบกโลงศพหรือว่าการเห็นคนเหล่านั้นเนี่ยมันแปลกตรงที่ว่าทุกๆคนที่มาจากเรือเหล่านั้นไม่มีใครเท้าแตะดินสักคนเลยครับซึ่งเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ยหลังจากที่เขาเนี่ยหลบหน้าหลบตากันมาแป๊บหนึ่งเขาหันกลับไปอีกทีเรือเหล่านั้นก็ได้หายไปแล้วตรงนั้นเนี่ยก็เลยเป็นปริศนาที่ทำให้คนหลายๆคนเนี่ยไม่สามารถหาคำตอบได้และไม่สามารถบอกได้เลยว่าสิ่งนี้มันคืออะไรกันแน่และตรงนี้เนี่ยก็คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับประวัติที่มาและความเฮี้ยนต่างๆบนเกาะขามน้อยที่ผมรวบรวมมาได้นั่นเองและตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะตั้งคำถามเหมือนทุกคลิปว่าพี่เอฟคิดยังไงเกี่ยวกับเกาะแห่งนี้คือถ้าเกิดเป็นในมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปทุกครั้งคือถ้ามันเป็นเรื่องความเชื่อผมจะมองอยู่2อย่างอย่างแรกมันเป็นเกี่ยวกับความเชื่อแน่นอนครับว่า ในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 เขาก็บอกอยู่แล้วว่าสถานที่แห่งนี้คือสถานที่ฝังศพของทหารอเมริกาในสมัยนั้น และยังไม่รวมถึงสถานที่ฝังศพของชาวเกาะสีชัง หรือเกาะบริเวณรอบข้างที่เขาเอาศพเนี่ยมาไว้บนเกาะแห่งนี้ และแน่นอนครับว่ามีศพเยอะๆมีคนเสียชีวิตเยอะๆยังไงพื้นที่แห่งนี้มันก็ต้องเป็นป่าช้าแน่นอน มันก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ถ้าจะมีวิญญาณอาศัยอยู่ แต่ถ้าเรามองในอีกมุมมองหนึ่งที่ไม่มีความเชื่อเรื่องผีหรือวิญญาณอยู่เนี่ยในมุมมองส่วนตัวของผมผมมองว่าเกาะแห่งนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งเกาะที่ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยรักและอยากดูแลอนุรักษ์ไว้มาก เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกนั่นก็คือเกาะแห่งนี้เนี่ยมีความสมบูรณ์ทางธรรมชาติมาก ทั้งป่าไม้ทั้งพื้นที่ทั้งความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์น้ำในบริเวณนั้น ว่ากันว่าชาวบ้านเนี่ยทำการประมงทีได้ทั้งปลาได้ทั้งหมึกได้ทั้งสินค้าทางการประมงที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์มาก ฉะนั้นแล้วมันก็เป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ชาวบ้านเนี่ยอยากจะอนุรักษ์พื้นที่แห่งนี้ไว้ และอยากจะให้เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ไม่อยากให้คนเข้ามาเที่ยวเยอะและทำลายธรรมชาตินั่นเองครับและตรงนี้นะครับก็คือมุมมองความคิดของผมที่มองเรื่องเกาะขามน้อยแห่งนี้ ทั้งในด้านความเชื่อเรื่องผีและในด้านที่ไม่เชื่อเรื่องผี แต่ตรงนี้ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับเกาะขามน้อยแห่งนี้ ว่าใช่เกาะผีสิงจริงหรือเปล่า และเกาะแห่งนี้มันเคยมีประวัติการพบผีจริงหรือไม่ หรือเกาะแห่งนี้เป็นเพียงเกาะธรรมดาที่คนในพื้นที่แห่งนั้นไม่อยากให้คนเข้ามาเที่ยวกันแน่ แต่ละคนคิดเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผมหน่อยแล้วกันนะครับและวันนี้ถ้าเกิดคำพูดคำจาใดไม่สุภาพหรือข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใด ผม F Pongpitak ต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันนะครับต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา และเจอกันสำหรับสัปดาห์หน้าหลอนสุดสัปดาห์อยากรู้เรื่องอะไรก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมไว้หน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ ปู